โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึง patch ที่กำลังจะเข้ามาครับสำหรับวันนี้อาจจะแปลกนิดนึงนะ เพราะว่าวันนี้ทางเพจ Official เกม 7 บาปของเรานะครับ ได้มี Update ข้อมูลใหม่ครับ ก็จะเป็นคลิปที่เพื่อนๆเห็นตอนช่วงต้นคลิปเลยครับ ซึ่งคลิปออกมาขนาดนี้แล้วนะครับ นั่นก็หมายความว่าอาทิตย์หน้าอาทิตย์ต่อไปเนี่ยรับรองว่ากิจกรรมฮาโลวีนของปีนี้น่าจะ Update เข้าเซิร์ฟเราอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับผมก็เลยจะพาเพื่อนๆไปดูตัวละคร 3 ตัวที่น่าจะเข้าเซิร์ฟเรานะ เพราะถ้าดูจากคลิปที่ออกมานะครับก็จะเป็นคลิปเดียวกับตอนเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเลยครับ ตัวละครที่จะเข้ามานี้ผมเคยได้พูดเปรยๆไปแล้วนะว่า 3 ตัวนี้ถ้าไม่ได้รับการอัปเกรดเนี่ยผมบอกเลยว่าคนน่าจะเปิดหาน้อยมากครับ เพราะว่า tier ปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าอยู่เกาะลังท้ายตารางทั้ง 3 ตัวละครเลยนะ ก็นอกจากตัวละครใหม่ที่เข้าถึง 3 ตัวแล้วเนี่ย ก็จะมีชุด costume ฮาโลวีนนะครับของตัวละครต่างๆ มากมายนะที่เพื่อนๆเห็นในคลิปไม่ว่าจะเป็นแก๊ง7บาปนะครับและก็แก๊งขาประจำหน้าเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นสเลเดอร์กิลทันเดอร์เจดิโก้พวกนี้นะครับก็ได้รับชุด costume ฮาโลวีนด้วยเช่นกันครับสำหรับใครที่เป็น main ตัวละครเหล่านี้นะผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ครับสำหรับชุดฮาโลวีนเพราะ costume แต่ละตัวนี่เจ๋งๆทั้งนั้นเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลตัวละครที่น่าจะเข้าใหม่เซิร์ฟเราในอาทิตย์หน้านะครับสำหรับ 3 ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นข้อมูลของเวอร์ชัน Japan ในปัจจุบันนะซึ่งตอนมาเซิร์ฟเราเนี่ยไม่แน่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับอย่างน้องโมโนนะครับตัวละครที่ไม่มีใครน่าจะเปิดหานะพอได้รับการอัปเกรดเนี่ยคนก็กลับมาให้ความสนใจแล้วก็ผมรู้สึกว่าน่าจะมีหลายคนที่โดนตู้น้องโมโนไปนะแต่สำหรับเรื่องใช้งานได้ไม่ได้นี่อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผม Update tier ให้เพื่อนๆทราบอีกทีแล้วกันเว็บแรกเรามาอยู่ที่เว็บ Altema นะครับสำหรับ 3 ตัวละครใหม่นะครับเว็บนี้ให้คะแนนเท่าไหร่บ้างตัวแรกเลยก็จะเป็นน้องเอเลนสีฟ้านะครับสำหรับเอเลนฮาโลวีนนะครับจะได้อยู่ tier C ครับแล้วก็ดัตแดงกับกีล่าเขียวเนี่ยจะอยู่ tier D เลยครับส่วนอีกเว็บหนึ่งนะครับทางด้านเกมวิทเนี่ยน้องเอเลนฟ้านะครับจะได้อยู่ tier A เลยครับส่วนอีก 2 ตัวนะครับกีล่าเขียวจะอยู่ tier C และสุดท้ายนะครับดัตฮาโลวีนนะครับก็จะอยู่ tier D เลยครับก็สำหรับใครที่เป็นแฟนดัตนะผมบอกเลยว่าทั้ง 2 เว็บนี้เนี่ยให้คะแนนดัตเป็นเกรด D ทั้ง 2 เว็บเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาไม่มีการ Update หรือว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง skill นะครับผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเราไม่อยากได้ชุด costume มาใส่จริงๆนะการข้ามตู้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวละครดัตแดงหรือว่าดัตฮาโลวีนกันก่อนเลยครับสำหรับดัตฮาโลวีนนะครับคอนเทนต์ที่ไปได้ดีที่สุดนะครับก็จะเป็นคอนเทนต์การฟาร์มครับซึ่งได้เกรดแค่ A เท่านั้นเองนะส่วนคอนเทนต์อื่นๆเนี่ยไม่มีคอนเทนต์ไหนที่เหมาะกับตัวละครตัวนี้เลยครับก็เมื่อกี้จะเป็นฝั่ง Ultima นะครับคราวนี้เรามาดูฝั่งเกมวิดบ้างนะครับสำหรับเว็บเกมวิดเนี่ย ตัวดัตนะครับอย่างที่บอกไปว่าได้ tier D นะสำหรับคอนเทนต์ที่ไปได้ดีนะครับต้องบอกว่าไม่มีอะไรดีเลยครับคอนเทนต์ความยากระดับสูงได้ C นะครับ PVP ได้ C PVP 3v3 นะครับได้ D ครับการฟาร์มได้ C นะและสุดท้าย support ก็ได้เกรด C อีกเช่นกันครับก็สำหรับดัตฮาโลวีนตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวละคร limited นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Japan วันที่ Update เข้ามาเนี่ยก็จะเป็น 2019 เดือน 10 วันที่ 17 ของปีที่แล้วนะครับนี่ครับก็จะเห็นได้ว่าตารางคอนเทนต์ความยากระดับสูงนะครับกากบาททุกอันนะใช้งานได้ไม่ดีสักตัวเลยครับต่อมาเรามาดูกีฬาเขียวกันบ้างนะครับสำหรับเว็บ Ultima นะครับกีฬาเขียวเนี่ยได้คะแนนอยู่ที่ 81 เต็ม 100 ครับคอนเทนต์ที่ไปได้ดีนะครับที่ดูน่าจะดีสุดเนี่ยก็จะเป็นการฟาร์มอีกเช่นกันครับได้ A ส่วนคอนเทนต์อื่นๆเนี่ยต้องบอกว่าไม่ดีสักอันเลยครับคราวนี้เรามาดูฝั่งเกมวิดกันบ้างนะครับสำหรับเกมวิดคะแนนกีฬาเขียวเนี่ยได้ดีกว่าดัตแดงขึ้นมานิดนึงครับกลายเป็น 7 เต็ม 10 นะคะแนนก็จะอยู่ที่ tier C ครับโดยโหมดที่ไปได้ดีนะครับที่เว็บนี้ให้นะเกมวิดกีฬาเขียวเนี่ยไปฟาร์มได้อยู่เกรด A ครับแต่จริงๆตัวละครฟาร์มผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะมีกันเยอะแล้วนะที่สำคัญคือใช้ตัวละครเฮาเซอร์น่าจะดีกว่าด้วยครับสำหรับกีฬาเขียวนะครับตัวละครเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นตัวแจกนะฉะนั้นเซิร์ฟเราเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหมือนกันแหละเราน่าจะได้รับกีฬาเขียวฟรีๆนะครับสำหรับคอนเทนต์ความยากระดับสูงกีฬาเขียวนะครับที่พอไปได้นะครับก็จะเป็นบอสเอเน็กนะส่วนตัวอื่นๆนี่ก็จะไม่มีตัวไหนที่แนะนำเป็นพิเศษนะครับและสุดท้ายครับน้องเอเลนฟ้าของเรานะครับเอเลนฮาโลวีนครับสำหรับน้องเอเลนเนี่ยต้องบอกว่ามีคอนเทนต์ที่ไปได้ดีอยู่ครับก็จะเป็น Final Boss Goter นะแต่ว่าเซิร์ฟเราเนี่ยผ่านมาแล้วครับแล้วก็นอกจากนั้นยังสามารถเอาไปใช้กับบอสแดงได้ดีเช่นกันนะครับส่วนทางด้านเกมวิทของน้องเอเลนนะครับคะแนนอย่างที่บอกนะเกมวิทเนี่ยให้น้องเอเลนคะแนนค่อนข้างสูงครับอยู่ที่ rank A เลยครับโดยโหมดความยากระดับสูงน้องเอเลนจะได้ A บวกนะครับ PVP แบบ 3v3 ได้ B นะครับฟาร์มได้ C แล้วก็ Support เนี่ยได้ C เช่นกันครับสำหรับตัวละครเอเลนนะครับก็จะเป็นตัวละคร limited อีกเช่นกันครับเหมือนกับดัตฮาโลวีนเลยซึ่งคอนเทนต์ที่ไปได้ดีของน้องเอเลนนะครับความยากระดับสูงเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะครับอย่างแรกสุดเลยก็จะเป็นบอสแดงนะครับอย่างที่2บอสเทาก็พอไปได้ครับและอย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นบอสเคลาสนะครับหรือว่าบอสกิลนั่นเอง สำหรับอุปกรณ์แนะนำของน้องเอเลนนะที่นิยมใช้กันก็จะมี2เซตครับเซตเลือดป้องกันนะครับกับเซตป้องกันป้องกันแล้วก็ป้องกันครับโอเคครับก็หลังจากที่เราดู ranking ของเซิร์ฟเวอร์ Japan ไปแล้วนะครับคราวนี้เรามาดู skill กันบ้างดีกว่าว่าทำไมตัวละครฮาโลวีนปีที่แล้วมันถึงเละตุ้มเป๊ะอย่างนี้ครับคะแนนถึงน้อยมากๆเราก็มาเริ่มจากดัตแดงเลยครับสำหรับท่าแรกเนี่ยจะเป็นท่า โจมตีศัตรู 1 เป้าหมายนะครับ แล้วก็ทำให้เป้าหมายติดสถานะ poison หรือว่าพิษเป็นระยะเวลาถึง 3 turn ด้วยกันครับสำหรับสถานะ poison อย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่ามันเป็นสถานะที่คนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ครับในปัจจุบัน ต่อมาครับท่าที่ 2 Blood Song นะครับท่านี้เนี่ยจะสามารถโจมตีศัตรูเป็นหมู่ได้ครับ แล้วก็นอกจากนี้ถ้าเกิดติด Critical เนี่ย damage จะแรงขึ้นเป็น 2 เท่าด้วยครับสำหรับท่านี้ก็ถือว่าเป็นท่าโจมตี damage ที่ธรรมดานะไม่ได้มีลูกเล่นอะไรหวือหวาครับทำให้ ใน PVP เนี่ยใช้ตัวละครตัวอื่นน่าจะดีกว่านะครับตรงนี้ ต่อมา ultimate ครับสำหรับ ultimate เนี่ยก็จะเหมือนดัตปกติเลยครับ คือดัตเขียวแล้วก็ดัตฟ้าตัวละครระดับ SR ที่แจกตอนเริ่มนะ จะยกเลิก buff ของศัตรูพร้อมกับยกเลิก stance ตั้งท่านะครับ และโจมตีศัตรู1เป้าหมายอย่างรุนแรงครับ นอกจากนั้นจะทำให้ศัตรูติด stun เป็นระยะเวลา1 turn นะครับสำหรับข้อดีของท่า ulti ดัตฮาโลวีนนะเอฟเฟกมันเปลี่ยนใหม่ครับเป็นธีมฮาโลวีนนะแต่ว่าถ้าท่าภาษาเนี่ยจะเหมือนเดิมครับที่จะ combo กับ DNA ยักษ์นะครับสุดท้ายครับ passive ของดัตนะครับคือตัวละครดัตเนี่ยจะสามารถเพิ่มอัตราติด cri 10% ทุกครั้งที่จบ turn นะครับซึ่งมันจะสามารถ stack ได้สูงสุด 10 ครั้ง หรือว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยโอกาสติด cri ของดัตจะสูงถึง 100% เลยครับสำหรับตรงนี้ถ้ามองเผินๆดูเหมือนจะดีนะแต่ว่า1 turn เนี่ยมันเพิ่มแค่ 10%ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้ครบ 100% เนี่ยเราจะต้องรอเวลาถึง 10 turn นะครับซึ่งมันนานเกินไปครับใน PVP เนี่ยผมบอกเลยว่ายังไงก็ยืนไม่ถึงครับถ้ามันเพิ่ม turn ละ 25% 30% เนี่ยผมว่ามันอาจจะน่าสนใจมากกว่านี้นะซึ่งถ้าเกิดทางเกมเขาน่าจะปรับ skill นะครับผมคิดว่ามันก็น่าจะปรับตรง passive ตรงนี้แหละครับต่อมาตัวที่2นะครับกีล่าเขียวหรือว่าตัวแจกนะครับของทางฝั่ง Japan สำหรับท่าแรกเนี่ยจะเป็นท่าโจมตีแล้วก็จะมีความสามารถชาร์จอยู่ครับซึ่งความสามารถชาร์จก็คือจะไม่สนใจพลังป้องกันของศัตรูนะสำหรับท่านี้จะเป็นท่าที่โจมตีศัตรูเพียงแค่เป้าหมายเดียวครับแต่ว่า damage เนี่ยต้องบอกว่าถือว่าค่อนข้างรุนแรงเลยครับ200 300 แล้วก็ 500% เลยต่อมาท่าที่2ครับ Pumpkin Light นะครับกีล่าจะทำการโจมตีศัตรูทุกเป้าหมายนะครับแล้วก็ที่ rank 2กับ rank 3เนี่ยจะมีความสามารถในการลดค่าพลังที่เกี่ยวกับป้องกันของศัตรู 20% แล้วก็ 30% เป็นระยะเวลา 2 กับ 3 turn ด้วยครับสำหรับไม้ตายครับกีล่าจะโจมตีศัตรูแล้วก็จะมีท่า spike อยู่ด้วยครับสำหรับ spike เนี่ยคือเมื่อเวลาติด critical นะครับ damage มันจะออกมาเป็น 2 เท่าครับแล้วก็ passive ครับ Cat Woman กีล่าจะสามารถลด damage ที่ได้รับ 4% ทุกครั้งที่ใช้ skill นะครับและจะสามารถ stack ได้สูงสุด 10 ครั้งด้วยกันครับก็สำหรับตัวละครกีล่านะครับ4 skill ของเธอตั้งแต่ passive skill 1 skill 2แล้วก็ไม้ตายนะครับมันดูเหมือนแต่ละท่าเนี่ยมันไม่ได้ดูเป็น combo อะไรกันเลยนะครับคือเหมือน skill มันขึ้นมาโดดๆทุกท่าเลยครับมันไม่โดดเด่นด้านใดด้านหนึ่งครับทำให้เราเลือกตัวละครอื่นที่เด่นไปเลยน่าจะดีกว่านะแล้วก็มาถึงน้องสุดทองนะครับเอเลนฟ้าครับสำหรับตัวละครตัวนี้ผมคิดว่าเป็นตัวที่สามารถพอเอาไปเล่นได้อยู่นะเพราะว่าท่าแรกของเอเลนนะครับจะโจมตีศัตรูทุกเป้าหมายแล้วก็ลดค่าพลังทุกอย่างที่เกี่ยวกับค่าโจมตีนะครับเป็นระยะเวลา 2-3 turn ครับที่ rank 2กับ rank 3นะสำหรับท่านี้ต้องบอกว่าเหมือนกับท่าของวาเลนติหมัดจรวดเลยครับต่อมาท่าที่2นะครับ Pumpkin Basket นะครับสำหรับท่านี้จะเหมือนเป็นท่า buff ของ Gilthunder เขียวเลยก็ว่าได้นะซึ่งจะ buff พลังโจมตี 30% 40% แล้วก็ 60% นะครับส่วน ulti ของเอเลนเนี่ยก็จะเหมือนเดิมเลยครับไม่มี combo ประสานนะเหมือนกับดัตเลยครับคือยกเลิก buff กับยกเลิกตั้งท่านะครับและจะโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายอย่างรุนแรงพร้อมทำการ stun นะครับสุดท้าย passive ครับเมื่อตัวละครได้รับ damage นะครับจะทำให้ค่าพลังที่เกี่ยวกับป้องกันเนี่ยเพิ่มขึ้น 8% ทุกครั้งที่เริ่ม turn ใหม่นะครับซึ่งความสามารถนี้จะ stack ได้ทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันครับก็ถือว่าเป็นตัวละครสาย buff debuff ที่มี passive ทำให้ตัวเองถึกมากยิ่งขึ้นนะโอเคครับก็สำหรับคลิปอัปเดตข่าวสารวันนี้ผมก็เอาสั้นๆเพียงเท่านี้แล้วกันเพราะว่ารายละเอียดกิจกรรมคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยยังไม่มีออกมานะครับนอกจากคลิปฮาโลวีนช่วงต้นคลิปเท่านั้นก็สำหรับตอนนี้ครับสิ่งที่ผมหวังไว้นะคือทางเกมเนี่ยเขาจะปรับ Update ตัวละครเหล่านี้นะครับให้มันเก่งพอที่จะใช้งานไปเทียบกับตัวละครอื่นได้บ้างนะครับไม่จำเป็นต้องเป็น Tier S ก็ได้ครับขอแค่ Tier A Tier B เนี่ยผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วครับโอเคก็สำหรับคลิปในวันนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามาสนับสนุนคลิปของผมนะครับรวมไปถึงคุณท็อปซี่เขตเกมเมอร์และผู้สนับสนุน YouTube ช่อง DaNe Channel คนอื่นๆด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ